นี่นะครับ ผึ้งที่เราตีลงมา ในหัวน้ำ
นี่ดิ
น้ำหวานนะครับประมาณหนึ่งขวด
พอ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  ตาทำกูดิ
มัดคอมัดคอ
โอ้
โอ้มันมี ข้อนี้พอดี
โอ้มันเป็นผึ้งอันนี้เด้อพี่ ของตะเวนนี่เนี่ย หมักไฟซูเปอร์นะครับ คนขับบอกเบาหวานขึ้นขอผึ้งสักหน่อย
อย่าพูดมาใกล้คอหลายมันนี่ยื่นเอาอยู่กับคอนี่แล้ว
<laughs>
เขาไว้ไกลๆคอมันอย่าพูดมาใกล้คออยู่
เติงผึ้งแตก
เอาติดคอก่อน
นี่นะครับเติงผึ้งแตกนี่ก็หมู หมูยังอ่ะ หมู จี พี เอส ป่ะ ฮะ
เป็นเม็กซิกัน
กูที่ตายย้อนกูฮ้อนนี่ละ
ผึ้งขวางตะวันเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเอาแมคโครตีเลย โชว์ความมั่นใจหน่อย <laughs> เอาแล้วนะครับเอาแล้ว โอ้แม่บินบินเลยนะครับ เต็มเลย ตึงดักออกดักออก นี่แม่ฝูงแม่ก็บินเต็มเลยครับผม แม่ผึ้งผึ้งใหญ่ เริ่มตัดแล้วนะครับ คนขับแมคโครก็ control โดย สมพร หัวหน้ามาพี่พี่หัวหน้าบ่ โอ้น้ำหวานหยดย่อยปกๆเท่าไหร่
กูนะ
หมวกเสีย
มกตัวอยู่กูนะ
เออ มาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ ผึ้งที่เราตีลงมา ในหัวน้ำ
นี่ดิ
น้ำหวานนะครับประมาณหนึ่งขวด
รู้จุดนี้อะไร ไป ไปเอาหมวกกันหมวกเสีย ไป
ส่วนแมคโครเอาเสร็จแล้วก็ทำงานต่อแล้วครับตีป่า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ